Uh, David.
เดวิดอ่าซ้อมมากี่วัน อยู่ซ้อมอยู่ที่ซ้อมที่ไหนซ้อมที่ไหนพี่เล็กซ้อมที่ไหนเนี่ยพี่เล็กขออนุญาตแป๊บนึงพี่เล็กขออนุญาตแป๊บนึงตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหน ซ้อมอยู่ที่
U M C ละไมมวยไทยยิม
อยู่ ที่
Oh, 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 W, W M C Lamai
เกาะสมุย
อ๋ อสมุยเลยเหรอ
in uh, Koh Samui.
ละไมละไม
แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้เป้าซ้อมบ้างอ่ะ
มีพวกเออดำพวกเปอร์คานพวก
ก็พวกฝรั่งในค่ายตัวใหญ่ไหมอ๋อ
ก้าวหน้า พวกยัง
ก้าวหน้าไปอยู่นั่นด้วย
ก้าวหน้าพวกไอ้บินพลันชัย
อ๋อก็อยู่ที่นั่นหมดเลยก็ช่วยกันที่นั่น
อยู่ที่นั่นช่วยกับเรา
ตอนนี้เดวิดอายุเท่าไหร่ละอายุ
วาวายุ
How old?
เนี่ย
nineteen years old.
อืมก็ประมาณ
Born two thousand five.
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่สูง
ร้อยแปดสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้น้ำหนักปล่อยๆ
ประมาณเก้าแปด
ประมาณ อืมเป็นมวยสไตล์
เตะ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเจ้าเพชรนิรุตเนาะไม่เคยต่อยกันแน่นอนนี่คือมาครั้งแรกเลยป่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
I need to learn Thai.
อื มไฟมวยไทยครั้งแรกเลย
ไม่ผมต่อยหลายครั้งแล้วแต่ว่า
อ๋ออะไรครั้งแรกแต่ที่มานี่ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกแต่ว่าเดินครั้งแรก
อืม วันนี้เมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้ร้อยสี่สิบสามเกินจุดแปด
จุดแปด
นี่ผ่านเรียบร้อยเนาะ
ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงร่างกาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
Yeah, I feel good. I feel strong.
อ่า
I'm ready.
ไฟนี้คุมมากี่กิโลพี่เล็กคุมมาประมาณ
สามสี่
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่นะประมาณสามสิบกว่าไฟเนาะคนประเทศ you come from
U S A.
อ้าว
California. I come from California.
อ้าว ฝากเชิญชวนแฟนคลับแฟนคลับ
Bangkok.
อ่าเชิญชวนหน่อย
So,
ชอบ
yeah, I come from I come from uh, California, U S A. I'm nineteen years old. I've been training Muay Thai a couple years. I've been in Thailand for uh, three months now. I've been training with Kru Lek at uh, W M C Lamai. He's a good coach, and I think we're ready uh, for this good opponent.
อ่า win ไหม
Win for sure.
win โอเคขอบคุณ ครับ
Bet, bet your money on me.
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Thank you.
โอเค